มื้อนี้ฝนตกรินย้อยๆ และอุณหภูมิลง 14 องศา โอ้ ย่างออกมาเนี่ยเจ็บหัวเลยแหละ เพราะว่ามันหนาวเด้ ฝนก็รินย้อยๆๆๆๆ ฝนรินย้อยๆ เลย เห็นอยู่บ่จ้า สวนก็ได้ส่ำนี้แหละ ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีก ถ่ายอยู่หม่องเก่านี่ล่ะ <laughs> เบิ่งก่อนดอกแค ดอกแคก็คือเบิ่งทรงว่าเป็นหมาก เอาดอกแคไปต้ม ดอกแคไปแกง โอ้ย สบายเลยแหละ ทางพี้มันก็ไม่ค่อยใหญ่ก็ดอกกกแคก็ได้ ได้หมากมันซะก่อน อย่าปลูกหลายๆ จังได๋ ต้นน้อยมันได้หมากมัน อันนี้กกนี้กกน้อยมันเป็นงาแล้วเริ่มเป็นหมาก ถ้าเบิ่งมันเป็นหมากได้กินหมากมัน <laughs> หมากแคแม่นหมากมัน ฝนตกรินๆ หอมหินๆ อยู่เมืองหลวง หั้นนะ มาเบิ่งกกอันนี้นะ ที่ถามหมู่เว้น เขาว่าเป็นตกกกไอ้วัชพืช นั่นแหละเป็นวัชพืช กึ่นมันละเป็นคือฟันเนล เขาฮ้องว่าฟันเนล ด็อกฟันเนล ด็อกก็แปลว่าหมา ฟันเนลก็แปลว่ายี่หร่า ก็เป็นยี่หร่าหมาตั๊ว <laughs> วัชพืช หญ้าไม้กวาดเขาว่า คืออยู่เฮ้ย เบิ่งทรงแล้วก็ดี นั่นน่ะ กำลังเป็นดอกช่วงนี้ อันนี้ผักเถิม ผักเถิม แล้วอันนี้ก็หญ้าอันอ้อมแซม ปลูกแล้วคือมันลามไปนำหมู่นี้ล่ะ อันนี้ผักไอ้เตยหอม เตยหอมตรงนี้มีให้ได้ตกแต่งกกเก่า อันนี้กกผักแพว กกซุ้มนี้มีตัด เดี๋ยวมาปล่อยให้มันเหิน เชิญ เชิญ เชิญเลยจ้า สวัสดีจ้า